ม่ทรงค่าเม่ทรงกลางค่ำกลางคืนถ the ึง <BLANK> ป <limitation> <eme Hyd ania> ีพีน้องน้องผู้ปั่นแห้งคขาใส่หมอกหอมกูก็กูโกนกูดีกูตังตตโมดตังเซงคาเมื่อในเป็นวันที่เก้าเลิ้นทวนสี่ปีสองแห่งเศร้าเอ็ดตรงจักปีน้องเฮาคาในตอนกลางค่ำกลางคืนไหนค่ะเอาในวันเมื่อในเดยอนปีพีน้องน้องเฮาคาเมื่อต้ยเงาไลยอินเทอร์เน็ตเงาไล่ที่ในเมืองหฮมตมอิดหนึ่งไหนค่ะเนาะว่ามันเป็นจึงหื้อ มีจังเฮยอยู่ไหนคะ่ะเนาะอ๋อค่ะเพราะวา่าเฮาคามาตวยเงาลายติในเมืองเฮาไหนก็จังนึกว่าค่ะเนาะเงาลายมันหลีมาหาในอําไปมีเงาลายลีค่ะอันนี้เฮาเขาย้อนลาจังไหนคะนะอ่าพี่น้องเฮาค่ะออนอสู้ในเฮาได้ก็ลาดลยลองอินเทอร์เน็ตอีกนึงคะ่ะนะพี่น้องเฮาค่ะหลายๆก็ก็ถามมาคะ่าะเนาะออใส่มอมค่ะ อินเทอร์เน็ตเปินเปิดย่าห้าจองป้าเปิดค่าป้ายาวกติเปิดเมื่อไรค่าในน่้นนะออกค่าต่อถึงเมื่อเดียวก็เลยยินข่าวว่าอ่าไปเปิดในคณะนะอ่าไปมีตือตั้งเต่เปิดกล้วมกะอันเป็น Wi-Fi นั่นก็ปิกย้าค่ะ,นะะเนาะป้ายาวก็เมื่อเดียวนียังเลยยินมาป้าแทงว่าอินเทอร์เน็ตกูลกกูไล่อันกนเมืองตึกใจอะไรอยู่นั่นไหนก็เตคัดใจปิดกว่าว่าจังหนังในคะ่ะอ้อ เงาไล่มือเลียวเป็นไว้เห็นนั่นค่ะนะเลอเซเลี้ยงอินเทอร์เน็ตจ้นั่นกมกก้าค่ะเนาะเหมือนจังนังอันเป็นจะลองในนั่นกออ่าอยู่ดีสึกบานเขาในก็เข้ายึดยาวในค่ะนะว่าเฮาเข้ามาต้ยจะลองว่าเาว่าจนในพี่น้องเฮาคยังเตมีไว้ี่เฮนกันค่ะโยเนาะจองใจค่ะเฮก็ย้อนเปว่าตัดเด้อยนังต้อยจึงต้อยหนค่ะเนาะออค่ะพี่น้องเฮาคาจองต้องมือปวนมาหึงๆๆนั่นแหละ ป้าเปิลเปิดหนังอะล่องเออเปิ้นเปิดอันทีวีเออไหนโก้นไอออนกันก่อนด้วยมันจังหนังนึงวันไหนก็มีเฮือนนึงหลังสองหลังที่มีทีวีอลไๆจะลองอ่าตัวหนังไล่ตัวยจังไล่เฮาก็ออนกันก่อนนังตัวเต็มเฮือนเอ็มก้าอยู่ตั้งนอกเฮือนให้เครื่องตวยนั่นค่ะนะจอมพี่นาคยามิตรดดโถบอ่าจอมยามหันค่ะข้าวใส่หม้อหอมลายหันไอยก้ไอซี่ไอยก้ไอซี่ฮอคคาแชร์ขึ้นมาเนอร์เชอเชอเมเดียข้าวก็มาวนตวยเอ๊เมืองอ่อนหอ ในเด็กขึ้นปกว่าเหมือนเมื่อวันนั้นเย้าห้าเนี่ยอยําไข้วนค่ะนะก้อยกาโปว่าเขาคำาตัวเองเงาลายกูวันไหนไหนก็จึงวางขนมนเป็นให้ไหนค่ะนะ,ะเขายืดจะลองไหนค่ะวะนะอันใจตื้อแรงลาวเทมลาวปอมนั่นไหนอ๋อเมื่อว่าไหนค่ะนะก็วันที่แปดเลือนทอนสี่ 4, ปีสองแห่งเศร้าเอ็ดค่ะเนาะขาไหนไหนก็อยู่ที่ซึ่งมันเลยปริมันค่ะ เ่าลงปืนตีเสเขากดทัดยืดเอาจะลองพีเอสไอแลเคงแก้มตาใจตื้มันไหนขวานะเป็นจะลองอันหับแรงเหลาป้อมไรกําซือดีในเมืองโมตุ้มแค่ว่ากเมืองอ่ะใโยนอะข่าเกี่ยวกับเรล่องของสีซึ่งมันเขายืดจะลองในก็หนปนตาตีเฮาหามอย่าให้กวนเมืองเขาถึงข่าวเงาเหมือนจังหนังข่าวเงาในข้องทีวีฝ่ายปันแห้งติมเมอโคลสีเจอในไหนกันเนาะ ออค่ะม <Es> <an> ันจ้าหนังว่าสื่อคาวว่าสร้างว่าเจ้าหน่ี่นั่นขนาดเนาะมันแค่ก้นเมืองเลยหันเจ้านัานี่ค่ะอ๋อก้วยกาว่าก้นเมืองโฮมตุลเดลยว่าเจะเหอขละอันเมื่อป่นมากค่ะเนาะก็เปิ้นก็คัดใจปิกอินเทอร์เน็ตว่าสร้างว่าเจ้าหน่ายเนาะ Wi-Fi ว่าเจ้าหน่านนะก้อยกาก้นเมืองไหยก็ยังตึกด้วยไรที่เนี่ยจะลองว่าสร้างว่าเจ้าหนนีแ่แหละมือเลียวไหนก็มีลองเขาเยืดจะลองปลายาวว่าเจ้าหนังนหค่ะอ๋อ อ่า PSI ค่ะนอจะลองได้ไหนก็เดีเลยว่าเป็นแร่้ยลาปอมใหญ่สุดของเมืองไทยค่ะนอเดี๋ยวเลยว่าเป็นของคอมพานีไทยกวาลายัยไหนค่ะนะประิการเลยเปิดล็อกกาดขายในเมืองโฮมดมและใยืตื้อเลยในอาเซียนทั้งหมดหน่ค่ะว่าอีกเปิ้นดีอันเี๋อีกเปิ้นดีอ่ำห้าบแร่้ยลาปอมไหลทั้งหมดว่าจังหนังไหนไหนเอา ส้หนังสือข่าวเอพีออกในว้ยนั่นค่ะของสีซึ่งมันไเปืนเผาปั่นก้นเมืองตีในเติงเอราวัตินั่นว่าสังว่าภายลายใจตื้อจะล่องอันใจตื้อเลียงลาปอมไหนเตจังเป็นก้นพิษหมายมีใหนข่ะน่ะเดจังเป็นก้นพิษหมายมีไหนแรนะกันนกบนั้นไหนก้นเมืองเจออันใจตื้อจะล่องเลียงลาปอมนั่นให้เอากว่าอาปันธีห้องผลิหนังคันคันพพไพ่ไพ่ไนอ๋อมีมีไว้เจิงหนังไหนมีเปิืองไว้เจังหนังไหนเนี่ยค่ะเมื่อ ไกอ่อนอิ hmm. mm ่นได้ค่ะนอห่อคายั่างไรหันปีๆี้องๆออคายในปืนตีกอลาดมาค่ะนวะซันเจินหนังว่าเขากดทาทันย่าเนยจึงยังเตียจังย่าตดต่มไม่เงินและทั้งโตคอกในค่ะว่ามีเปิงจังไหนมากค่ะเนาะเมื่อในวันที่เกาหลิเนือทน4ปี2้2 1เห็นาเอค่ะย่ากลางในนันกอในก้นเมืองดิวิ่งเหลือออกในกลางใจซันคัดต่อซึ่งมารเสจุดเผาเป็ดตุ้งจมปิวเครัชาอันก้นเมืองโฮมตรมหยุมยําว่า สองจึงเมืองในอยู่ฝ่ายลังปันแห้งอีกของเสีซึ่งมันยึดอํานาจลงปองจึงว่าจังหนังไหนไนอ๋อค่ะพี่น้องค่ะเนยก็เป็นเงาลายลองแรงขนาดแรงอินเทอร์เน็ตวันแรงดาวเทมวันลาวปอมว่าจงนนคะพี่น้องก็ถอมอย่าเป็นไวจงหองค่ะอ๋อค่ะเลยถอมและยินย่อก็อ่ามาวนต้วยก็ว่าโอ้เมืองเฮานี่ําเฮ็ดหือค่ะล่ะอ่มังก็ก็เตและใจด้วยจึงนา้วยจึงว่าถอมธรรมตลาว่าเอ่อ้วยขาด้วยเงาว่าจงนคะเนาะอันบ้านเมืองเฮา เนี่ยก็พรา่ามาต้ยนะ้ยในมันก็ตึกขึ้นใหญ่มากอําป่อปหึงสังขันดออันกน้นเบืองถางหังใจอินเทอร์เน็ตลีลีลใจโฟนลีลีมากนะียก็อ่าไปหึงสังขันดอกตึกป่วนมากอาหลายปีเจ้านยก็ใจอ้องแมน่ะอ่อขาให้ในเสียวนะในี่ยกำเนาเอซอป้อปมาปิกมายึดอันในแทงเย้าในค่ะเนาะกํานันแลเป็นลองทีอันลีตกใจในค่ะอ,อ,อ๋อค่ะ ອໍຂະນະອໍຄຳມະພຸງມາໃນຕິເປັນເຊິ່ງຫືມີເຊິ່ງຫືມາແທງອັນວ່ານັ້ນໃນບໍ່ມີລອງຫຼາກຫຼາຍໃນເຮົຂ່າກໍເຕອົາມາປຶນພະປັນພນ້ອງຮົາາທຽງໃນນດອກຍິນຂ່າວມາທຽງຂນາວ່າ แต่เอาเมื่อพกกว่าในคันดอเหมือนเจ้าหนังว่าอินเทอร์เน็ตอันกึดไว้นั่นขนาดเนาะเหมือนเจังเมื่อปนมาอินเทอร์เน็ตในโฟนว่าใน WiFi ว่าเจ้าในก็ปิกมดเยี่ยวนั่นขนาดก้อยกว่าสืบในกว่าในก็เหมือนจังอของวันแร้งที่อันก้นเมืองใจตื้ออยู่อันตึกติดต่อกับสืบกันไรอยู่เจื้อนั่นในคณะป้าเจมสไซโฟนเจ้าในในเตเตปิกเทียงในขวานะเตปิกเทียงในขวานะ อ๋อค่ะเนี่ยก็อืมเป็นเงาลายตีในเมืองคมตุ้มว่าจังหนังไหนเนค่ะอ๋อค่ะเงาลายตีเป็นเังหือมีเังหือมาเทียงก็ข,ข้าวคับไปสุดด้วยกว่าค่ะเนาะกำนันแลปีปีน้องๆเองข้าค่ะค่ะนอตีอันอยู่ว้าตีในเมืองใต้ตีในเมืองโฮมตุ้มเนก็เนาะก็แค้นต่อให้รอดเพ่รลานกันเนค่ะนะก็ได้ยินข่าวว่าอ่า เดเอามาพูกในกว่าในค่ะเนออินเทอร์เน็ตเลี้ยงอินเทอร์เน็ตอันตึกใจตื้อและอยู่เจานั่นในก็เดเปิหมดในค่ะว่าคมป้าถึงเลี้ยงโฟนว่าจังหนังไหนในค่ะอ๋ออ๋อพี่นอค่ะในก็เป็นเงาลายตีในเมืองใต้และตีในเมืองโ่มตุ้มในค่ะเนาะพี่นอเฮาค่ะเอ่อทอมอยู่ที่ใดตั้งไรค่ะหนอก่อตรงตามมาไรค่ะยินจมกูก็ดีครับถอมปันแห้งค่ะอันมาต้องตามพี่นอค่ะคําขึ้นได้ก็มีจังหนังไหนในค่ะนอกก็แคบทางอันในก็ เป็นแค่พังหมอกอยกกันร้อยเนี่ยค่ะเนาะพี่น้อง่ะหันยาก็ให้มิดตั้งซื้อในคณะนะปะัตถมมคอมอมูนเยอก็โกเป็นอันลไม่ใจในค่ะคนะาเจ้าหือกลีค่ะเนาะยุ่งใน Google อยู่ลีกินวานและหลอดเพศเราหลานกันกู l e เซกัมค่ะนะเนาะอ่อค่เหมยสง Google ค่ะ